เอาครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเนาะอ่ายินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ อ่า แนวทาง เนาะ ตัวเลขตัวเบอร์สำหรับงวด ประจำวันที่หนึ่งครับผมเนาะ อ่ากันยา เนาะ เป็นแนวทางของปู่ไชยวานครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาพี่น้อง เข้าอีกแล้วเนาะ วิ่งบน วิ่งเจ็ด วิ่งแปด ปูวงกลมให้มา สามแปดแปดสาม เนาะแล้วก็สองเจ็ด เนาะ พี่น้องเข้าเต็มเต็มอีกแล้ว เข้าเต็มเต็มอีกแล้วครับผมเม็ดเดียวเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อปู่ไชยวาน หายมาสามแปด ออกแปดสามเนาะ ที่สำคัญ ชุดสามตัวก็มีเนาะงวดที่ผ่านมาปูให้หาสามแปดพี่น้อง ห้าสามแปดห้าแปดสาม เข้าทั้งสามตัวได้อพี่น้องเด้อปู่ไชยวานครับผมงวดที่ผ่านมา ถือเป็นล้านว่าสั่นเนาะข่าวมาเนาะว่าถือเป็นล้าน เนาะพี่น้องเด้อเข้าทั้งสามตัวทั้งสองตัวปูเน้นบนพร้อมเนาะอ่า สำหรับงวดนี้ ให้มาล่าสุดพี่น้อง เนาะ ให้มาล่าสุดเด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้ กดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องสำหรับปู่ไชยวานครับผม ให้มาล่าสุดเนาะ กะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าให้มาแล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวมีก็สิได้ อันหาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะเบิ่งคลิปให้จบพี่น้องเนาะวิเคราะห์ไปนำกัน ปูให้มา เข้ามาดูเด้อพี่น้องเด้องวดนี้ก็อ่าห้าศูนย์ ห้าสามเข้าเต็มๆเด้ปู่ไชยวานเนาะอ่า เนาะคือว่าแม่น เนาะที่สำคัญเป็นเลขสูตรเลขคำนวณปู ให้น้อยชุด บนล่าง เม็ดเดียวเนาะบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อ่าผู้ใดที่ติดตามล่อค่อยปู่ไชยวานคือสิรู้เนาะ ให้ล่างออกบนถือว่าพลาด เนาะให้บนออกล่างถือว่าผิดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาสามแปดเนาะ อ่าเต็มเต็มเลยสามแปดแล้วก็แปดสาม เนาะอ่าได้ยินปูว่าได้ฮอดสามตัวพร้อม ห้าสามแปดครับผมเนาะ จังแท็กบอพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ อ่า วิ่ง เนาะ วิ่ง หนึ่ง แล้วก็เจ็ดครับผมเนาะแต่ว่าปูบ่ทันได้ให้ว่าเป็นบนเป็นล่างได้อพี่น้องเด้อ เนาะหรือว่าสิบนล่าง หรือว่าบ่ทันได้มีสุดเต็มเนาะ แต่สีสำคัญมาไว้ก่อนไข่ได้อพี่น้องเด้อด่วนสุดๆครับผมเนาะอย่าพลาดครับผมเนาะ วิ่ง หนึ่งกับเจ็ดวงกลมเจ็ดครับผมเนาะเด่นเจ็ดครับผม เนาะ อ่าหรือว่าผู้ใดได้สูตรอื่น ได้มากคือกันอาจจะเด่นหนึ่งก็บ่มีปัญหา เนาะแต่สูตรของปู่ไชยวานหนึ่งกับเจ็ด ปูเน้น เจ็ดครับผมเนาะสำหรับวันนี้เจ็ดสิบอ่ามา อีกบอกพี่น้องเด้อ อ่าวิ่งหนึ่งกับเจ็ดเนาะ มีเจ็ดสอง เนาะ เจ็ดสอง เม็ดเดียว แล้วก็ถ้าหนึ่งมาก็คือห้าหนึ่งต่ำตึงแค่นั้น เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแสดงว่าเป็นชุดบน เพราะว่า ปูจับชุดมาสามตัวพร้อม เนาะ งวดสามตัวงวดที่ผ่านมา ปูบ่ให้แต่ว่าแอดมินรู้ว่า ปูได้หลายเนาะคือเป็นล้านพี่น้องเนาะสามตัวเนาะ ห้าสามแปด ซับเอาจะได้นะพี่น้องมันจะเหลืออย่างบ่พี่น้องเนาะ สำหรับงวดนี้ ปูให้มา มีเจ็ดสอง แล้วก็ห้าหนึ่งสองหาง แอดมินคือว่าต้องเป็นบนเนาะว่ามันบ่เป็นท่านแม่นสูตรเต็มนะพี่น้องเด้อ สูตรล่างบ่ทันได้มีเนาะแล้วก็สามตัวจัดมาให้ สามเจ็ดสอง พิจารณาเบิ่ง เน้นเจ็ดสอง เนาะแล้วก็ห้าหนึ่ง ก็สามห้าหนึ่งครับผมตรงๆเลย ตรงๆเลยพี่น้อง เจ็ดสองกันเน้นมาสามตัวจับสามใส่สามหลักร้อย สามเจ็ดสองถ้าห้าหนึ่งมาก็เอาสามมาใส่ สามห้าหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะเอาอย่าพลาดครับผมเนาะ อ่าแคปหน้าจอไว้เนาะฟังไว้ไปน้ำกัน ขั้นเจอเลขดังๆที่เพิ่นอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยให้ถือมามาตรงกันกับอ่า ปู่ไชยวานนี่เนาะ ถือว่าเขาแล้วล่ะพี่น้อง ถือว่าแม่นย่ำแล้วล่ะเพราะว่าปู่เพิ่นก็เอาสุดเด็ดให้พ่อแม่พี่น้อง รับชมเนาะพี่น้อง อ่ามีเจ็ดสองเน้นเจ็ดสองดังสุดขีดได้ตอนนี้ เนาะเจ็ดสองหลักร้อยเอาสามมาใส่เนาะแล้วก็มีห้าหนึ่ง เนาะหลักร้อยเอาห้ามาใส่ก็เป็นสามห้าหนึ่ง เนาะ พี่น้องเด้อเอาตามนั่นครับผมเนาะฝากไว้สำหรับแนวทางปู่ไชยวานครับ คันแมนมีความคืบหน้าอีหยัง เนาะเอ็มเอก็จะฝากรายงานให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟัง อ่าชุดล่างว่าอะไรมาเนาะชุดล่างปูก็ให้อ่าวิ่งเจ็ดที่กันงวดที่ผ่านมาเนาะก็รุดไป แต่ว่าเข่าบน เข้าสามแปดบน เนาะ ที่สำคัญเข่าฮอดสามตัว เนาะ เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับงวดนี้ อ่าจังรอติดตามชุดล่างไปน้ำกันเนาะพี่น้องเด้อขอให้พ่อแม่พี่น้อง อ่าวิเคราะห์ไปน้ำกันฟังเบิ่ง เนาะอ่าขั้นมักขั้นถือใจ กระจังกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขั้นบ่มักขั้นบ่ชอบ แนวทางที่ทางช่องหาฝากก็บ่ต้องเบิ่ง เนาะก็แค่นั้นครับผมเนาะขั้นอ่า ผู้ใดที่เขามาเบิง เนาะก็ต้องเป็นอ่า คนมัก เด้อพี่น้องเด้อคนมักเลขคนมักแนวทางเนาะอ่า จังเขาว่าเบิงเนาะคันแม่นมักแนวอื่นก็คือสิบ่เขาว่าเบิงเนาะแต่ว่าสิออกบ่ออกสิถูกบ่ถูก มันก็แล้วแต่ดวง เนาะ อ่า ปู่เพิ่นให้มาคนบ่มักนำแน่ บาดสิมามักนำผัดบ่ออก เด้อพี่น้องเด้อมันเป็นแนวทางให้เนาะเฮาก็จับเบิ่งเฮามักอาจารย์ใดเฮาติดตามอาจารย์ใดสำนักใดเพิ่นให้แม่น ให้มาเขาผู้ชาวบ้านนี่เขา เนาะดังฮือฮามาตลอดมาแตใดแล้วเนาะ ก็เลขก็น้อยชุดพร้อม มีบนกับล่างแค่นั้นเนาะที่เพิ่นให้มา ไปพ้อกันยามใดก็อาจารย์เพิ่นก็ ให้มาเนาะ ให้มาบนทั้งบนทั้งล่างก็เข้าดูอยู่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็ เพิ่นส่งมาให้เนาะบ่ได้ไปถ่ายทำฮอดหม่องเพิ่นเพราะว่าเพิ่น บ่ให้ถ่ายทำเนาะก็เพิ่นให้ตัวเลขเข้ามาก็ถือว่าบุญคุณหลายเติบแล้วเนาะ ให้ตัวเลขมาลงให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตาม นะครับเนาะอ่า ก็เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ เฮาก็ คันมัก ก็จังเบิ่งนะพี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขอย่าลืมเนาะชุดล่าง อีกบ่นานเกินรอ เอามาให้เป็นน้ำจิ้มเนาะสำหรับชุดบน ที่สำคัญวางหันแตกบนได้เป็นล้านเนาะ ถูกเป็นล้านแล้วพี่น้องเด้อ เนาะเพราะว่า อืมซื้อเองสบายใจผู้ว่าสั่นล่ะได้ยินข่าวว่าเนาะซื้อเองสบายใจว่าสั่นเนาะพี่น้องบ่ต้องมาวุ่นวายเนาะเฮ็ดเองซื้อเองคำนวณเองเนาะสบายใจก็เนาะพี่น้องเด้อเอาผู้ใดตามปู่ไชยวานครับผมเนาะให้มาต่องวดก็คือ เน้นย้ำ บน วิ่ง หนึ่ง และก็เจ็ด นะอาจจะวิ่งผู้ใดมักหนึ่งก็คือวิ่งหนึ่งผู้ใดมักเจ็ดก็คือวิ่งเจ็ดแต่ว่าปูเน้นให้คือวิ่งเจ็ด เด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ประจำวันที่อ่าหนึ่งนี่ที่ที่ฮอดนี่ ไปหาไว้เนาะ แล้วก็ เน้นมาที่จับคู่ชุดมันคือเจ็ดสอง เนาะเจ็ดสอง แล้วก็ถ้าสามตัวมาก็สามเจ็ดสองเลยพี่น้องเด้อ ดังครับขนาดครับผม เสียงชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ไกลหนทางเนาะ แล้วก็มีถ้าหนึ่งมาก็คือห้าหนึ่งแค่นั้น เนาะ อ่าแต่ว่าเจ็ดหนึ่งไม่มีไม่มีในสูตรเนาะ มีเจ็ดสองกับห้าหนึ่งเนาะ ลักร้อยเอาสามมาใส่ ทั้งสามเจ็ดสอง ทั้งห้า ทั้งสามหาหนึ่ง งวดที่ผ่านมาปูเอาหลักร้อยมาใส่ก็คือห้า เนาะถ้าจำว่าผิดนะห้าสามแปดห้าแปดสามพี่น้อง จบเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาคำนวณมาดีแล้ว เนาะอ่าพ่อแม่พี่น้องบ่รู้ว่าสิมักบ่มักก็สุดแต่เนาะวิเคราะห์เอาเนาะพิจารณาเอาเด้อให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ สำหรับปู่ไชยวานจังได๋คันมันเลขล่างมากก็สิอ่า ให้ติดตามกดติดตามไว้ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะสำหรับปู่ไชยวานครับผม อืมเนาะ แคปหน้าจอครับผมเนาะ สามตัวเด้อพี่น้องชุดสามตัว บนเนาะแต่ว่าชุดล่างยังบ่ทันได้เปิดเผย เอาสามตัวไปซะก่อน เนาะ งวดที่ผ่านมาแตกฮอดสามตัวพุ่นล่ะพี่น้องปู่ไชยวาน เนาะ เอาขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันครับผมเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ อ่า เอฟ ซี ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟังกะ ขอให้โชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อคิดอีหยังกะสมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะ อ่าอยากให้ถือนำกันมาทุกคนอยากให้อ่ามีโชคนำกันมาทุกคนเนาะอ่า เนาะแคปหน้าจอครับผมขออ่าสำหรับถ่ายสุดเนาะก็ขอให้มีโชคมีลาภครับผมสวัสดีครับ